Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ One and Only กำกับโดยคุณต้าเผิง เขียนบทโดยสู่เปียว และผู้กำกับต้าเผิง หัวหน้าผู้อำนวยการสร้าง เฉินจือซี นำแสดงโดย หวงป๋อและหวังอี้ป๋อ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายทั่วประเทศจีนในวันที่ 28 กรกฎาคม และยังได้เปิดตัวตอนพิเศษของ The Wu Uncle Project เมื่อวานก่อน ซึ่งได้แสดงให้ผู้ชมได้เห็นถึงชีวิตประจำวันที่มีความสุขของหวังอี้ป๋อและYueYunpeng ลุงและหลานชายคู่หนึ่งที่แสนเฮฮาและตลกมาก คุณลักษณะพิเศษนี้นำเสนอปฏิสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ระหว่างหวังอี้ป๋อและYueYunpeng ในกองถ่าย YueYunpeng ได้โผล่ออกมาเป็นครั้งคราว และมักจะทำให้หวังอี้ป๋อหัวเราะ แม้แต่ผู้กำกับต้าเผิง ก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ฉากนี้คือสนามเด็กเล่นของYueYunpeng ในฐานะลุงและหลานชายที่รักกัน ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เมื่อถามถึงความคล้ายคลึงกันของพวกเขา YueYunpeng ก็กล่าวว่า มันเป็นความเหมือนที่รูปร่างหน้าตา เพราะหลานชายของฉันดูเหมือนลุงของเขา หลังจากที่หวังอี้ป๋อได้ยินสิ่งนี้ เขาก็หัวเราะไม่หยุด ซีรีส์พิเศษนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงปฏิสัมพันธ์ที่สนุกสนานและชีวิตประจำวันที่เป็นมิตรของผู้สร้างภาพยนตร์เท่านั้น แต่ยังเน้นถึงบรรยากาศตลกขบขันในภาพยนตร์อีกด้วย ในฐานะภาพยนตร์ปิดในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ครั้งที่ 25 One and Only ได้รับคำชมมากมายในการฉายรอบพิเศษ และความคาดหวังก็เพิ่มขึ้นตลอดทาง ตามที่ทีมงานภาพยนตร์ การตีความของภาพยนตร์เกี่ยวกับความรัก การต่อสู้เพื่อความฝัน และการแสดงจิตวิญญาณของกลุ่ม มีการนำเสนอที่ไม่เหมือนใคร ภาพยนตร์เรื่องนี้สำรวจความแข็งแกร่งภายในของคนตัวเล็กๆ ความแน่วแน่ และความปรารถนาในความฝัน และอธิบายเรื่องนี้ให้กับผู้ชมอย่างร่าเริง กระตือรือร้น ถึงเยาวชนที่หลงใหลในการไล่ล่าความฝัน และทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ต่อความเป็นจริง หวงป๋อกล่าวว่า ความรู้สึกของความกระตือรือร้น หรือ One and Only สำหรับเขาก็คือ มันมีความกระตือรือร้นมาก มันมีอารมณ์ที่จริงใจที่สุด หัวใจเต้นง่ายที่สุด และโหยหาสิ่งที่สวยงาม เช่นเดียวกับแรงกระตุ้นที่บริสุทธิ์ที่สุดของเราที่จะไล่ตามบางสิ่ง เฉินซัวรับบทโดยหวังอี้ป๋อ เขาทำงานโดยสวมเสื้อผ้าถังขยะ และรู้สึกอายกับคนที่เขาชอบ แต่เขาต้องแสร้งทำเป็นสงบนิ่ง และมีความสุข หลังจากที่ได้เห็นภาพนี้ หลายคนรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และเป็นทุกข์ ในพื้นที่แสดงความคิดเห็น ก็พุ่งไปที่ใบหน้าของพวกเขา และพวกเขาก็พูดถึงอดีตของเฉินซัว ซึ่งทำให้ผู้คนร้องไห้ ฉากที่ตาของหวังอี้ป๋อนั้น บีบคั้นหัวใจ เขาจับรายละเอียดของผู้คนในสถานการณ์นี้ได้ดีมาก และทักษะการแสดงของเขาก็ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ แต่รอยยิ้มอันแข็งแกร่งนี้แทงทะลุหัวใจของเขา ที่ไม่มีใครสามารถแสดงความรักอันบริสุทธิ์และสัมผัสหัวใจของหวังอี้ป๋อได้สำหรับการแสดงออกในลักษณะนี้ อาจกล่าวได้ว่าสำหรับแฟนๆ หรือผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็น แต่มันก็เป็นเพียงสัมผัสชั่วขณะ เมื่อมองย้อนกลับไปดูคลิปนี้ การแสดงของหวังอี้ป๋อน่าทึ่งมากๆค่ะ เขาแสดงได้ในระดับที่เด็กวัยนี้ยังมีความรักต่อหน้าคนที่เขาชอบ สถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาได้สวมเสื้อผ้าถังขยะ ปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือ เพราะเขาคุ้นเคยกับเสียงนี้ ความตื่นตระหนก หลังจากได้เงยหน้าขึ้น จากนั้นเขาก็หันกลับมาทำอะไรไม่ถูก จากนั้นจิตใจที่เข้มแข็งของเด็กชายเฉินซัวก็ต่อต้านโดยไม่รู้ตัว เขาถอดหมวกบนหัวออก แล้วบีบยิ้มด้วยความอาย หลังจากการกระทำหลายอย่าง หวังอี้ป๋อก็ได้แสดงปฏิกิริยาของเด็กหนุ่มต่อหน้าสิ่งนี้ ทำไมเราถึงต้องเห็นอกเห็นใจเขามากมายในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการกระทำของหวังอี้ป๋อในรายละเอียด เขาบีบชายเสื้อโดยไม่รู้ตัว เพื่อปกป้องความตื่นตระหนกและความสิ้นหวังภายในใจ เขายังระงับความคับข้องใจในใจของเขา และตอบโต้อีกฝ่ายด้วยรอยยิ้ม ครึ่งชีวิตแรกของเฉินซัวนั้นเหน็ดเหนื่อยมาก และเขาถูกลูกค้าใจร้ายทำให้เรื่องต่างๆยุ่งยากขึ้น เนื่องจากหนี้ที่บ้านของเขาค้างชำระ และลุงของเขาต้องการการรักษาพยาบาล เขาจึงกลัวการตกงาน ก็ได้แต่ทนเอา การตอบสนองสายตาแบบนี้ เป็นสิ่งที่สัมผัสหัวใจของผู้คนได้มากจริงๆ หวังอี้ป๋อเติบโตขึ้น ทักษะการแสดงของเขาก็ดีขึ้น และการแสดงของเขามันก็เป็นธรรมชาติมากๆอีกด้วย เพื่อที่จะรับมือกับฉากสะเทือนอารมณ์ เขาไม่จำเป็นต้องแสดงในบทนี้ เขาแค่ต้องแสดงตามปกติ การจัดการแบบนี้ โดยไม่มีร่องรอยของทักษะการแสดง คือสิ่งที่จริงๆแล้ว สามารถสร้างความประทับใจให้เราไม่อายใคร ที่เรียกว่าโรคติดต่อ ในฐานะนักแสดง หวังอี้ป๋อได้ทำในสิ่งที่เขาพูด เขามีความมั่นใจ มุ่งมั่น และอดทนในการเรียนรู้มากจริงๆ นั่นคือเขาฝึกฝนบทบาทนี้อย่างลึกซึ้ง และมีจังหวะการแสดงของตัวเขาเอง นี่คือจุดที่เราพบว่า เขามีความก้าวหน้าอย่างมากในการแสดง รอยยิ้มของหวังอี้ป๋อช่างอ่อนหวาน และทำให้จิตใจของผู้คนอบอุ่น ในครั้งนี้ เขาได้ใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบนี้ได้อย่างดีที่สุด ในขณะเดียวกัน เขาอยู่ในสภาพที่เป็นธรรมชาติมากๆ ตรงกันข้าม เขาเป็นคนที่จริงจังมากกว่า ที่ทำให้หลายคนเห็นอกเห็นใจ กับเรื่องราวในวัยเยาว์ของเขา ยังคงเป็นคนเดิม กับประโยคที่ว่า ถ้าคุณเคารพตัวละครและผู้ชม เราจะรู้สึกถึงการแสดงออกทางอารมณ์ จากการแสดงของคุณ ครั้งนี้เรามีความเห็นอกเห็นใจในตัวละครที่เขาแสดง และหวังอี้ป๋อก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ